สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฝีมือชั้นครูศิลปินดังใช้ชอล์กวาดรูปยักษ์บนกระดานดำงดงามแทบไม่กล้าลบกลายเป็นภาพไวรัลโด่งดังถูกแชร์ไปทั่วโลกโซเชียลเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพที่เรียกว่างดงามจนต้องตะลึงโดยภาพดังกล่าวเป็นการใช้ชอล์กวาดลวดลายเนรมิตกระดานดำให้กลายเป็นงานศิลปะล้ำค่าที่ใครเห็นต่างก็บอกว่างดงามจนไม่กล้าลบเพราะเป็นภาพลวดลายไทยและภาพยักษ์สุดวิจิตรอลังการซึ่งเจ้าของภาพก็คือนายสมชัยสุภลักษณ์อำไพพรนายช่างศิลปกรรมอาวุโสณสำนักงานช่างสิบหมู่กรมศิลปากรสำหรับนายช่างสมชัยเป็นผู้มีผลงานออกแบบที่โดดเด่นเช่นร่วมออกแบบเรือนยอดบรมมังคลานุสรณีย์ออกแบบพระราชอาสน์หกสิบปีกองทัพบกตราสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติหกสิบปีและอีกมากมายทั้งยังได้รับมอบหมายจากกรมศิลปากรให้ออกแบบพระโกศจันทร์อีกด้วยด้านชาวเน็ตเข้ามากดถูกใจกดแชร์และแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวมากมายต่างชื่นชมฝีมือชั้นครูที่งดงามจนแทบไม่เชื่อสายตาว่าภาพวาดสุดวิจิตรนี้ใช้เพียงแค่ชอล์กเท่านั้นวาดเสร็จไม่กล้าลบกระดานเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่างดงามคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสื่ออารมณ์ทุกรูปเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเส้นลายไทยลงชอล์กในกระดานดำสวยจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายักษ์ไทยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ